สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานั่งแดกอะไรกันวะ สเต็กบุฟเฟ่
ใช่แล้ว
โอเค วันนี้เราก็จัดเต็มเหมือนเคยร้านสเต็กเจ้าใหม่ เรามาลองดูว่าหน้าตาบนโต๊ะเรามีอะไรบ้าง ของสารพัดทุกอย่างที่พนักงานเขายัดเยียดมาไว้ตรงหน้าเราทั้งนั้น อืม
ได้ข่าวว่าตักเอง
เอาเหรอ ลืม <laughs> โอเค ก็จะเป็นจานแบ่งสีดำ ซึ่งแบบ มันจะพอดีเป๊ะเลยต่อเป็นจิ๊กซอว์ได้มั้งเนี่ย โอเค
อันนี้ของนี่พิซซ่าแต่งเอง ไม่มีผักสักชิ้น
โอ้โห เหล็บมาก โอเค งั้นเราก็จะไปพักกินก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาต่ออีกทีหนึ่งบ๊ายบาย เอ้ยถอดถูแป๊บหนึ่งไม่รู้กล้องชัดเปล่า อืมน่าจะชัดมั้ง ขณะนี้เราก็จะมาถึงขั้นจุดจบแล้ว
อันนี้ไม่เห็นมีกลิ่นโฟเลสฟู้ดเลย แถมยังคอแตก
เฮ้ย ขอโทษขอประทานโทษครับ มึงจะมาขัดทำมั่งแบบว่าอะไร
ไม่เคยทายอยู่เหรอ
เออ ถ่ายอยู่ อันนี้ก็คือสร้างอาหารที่เรา กำลังกินอยู่นะบัดนี้ มีมันจะมีมาอีกปะ
ไม่มีแล้วแหละ
ไม่มีแล้วใช่ไหมเออ นี่คือสร้างอาหารมื้อสุดท้ายของเรา เอ้ยไม่ใช่มื้อสุดท้ายสิ คือจบ สำหรับวันนี้ วันนี้เราก็บอกว่ามื้อ มื้อแบบกระทันหันมาก กระทันจริงกระทันแบบเชี่ยๆให้เพื่อนมารับแล้วเพื่อนมารับพามากินข้าว พามาสร้างหนี้สร้างสินอีกแล้วครับท่าน
ให้ใครไปรับไม่ไม่ให้ ให้กูไป
เลวมาก <laughs> โอเค ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี กินอิ่มตลอดคืนนะจ๊ะ ขณะนี้เราก็กลับมาจากการ เขาเรียกว่ารับประแดกเรียบร้อยแล้ว ก็คือค่อนข้างจะอิ่มมาก แล้วเราก็ ขอด้วย